สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมจ้า มื้อนี้สาวพิกุลก็ได้ต้มยำหัวปลาแซลมอนอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ หอมกลิ่นมะนาวสดๆ อุ้ยหอมคักหอมแน่เนาะจ้า คันผู้ใดมักกินเปรี้ยวๆหลายๆก็ใส่บักขามเปียกลงไปหรือว่าบีบบักนาวลงไปเนาะค่ะ คันว่ากินหลายคน ห่าลางคนเพิ่นกินเผ็ด ห่าลางคนเพิ่นกินบ่เผ็ด เฮาก็เติมพริกป่นนี่จ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งจ้ะ ใส่หอมผักชี อุ้ย พริก บักเขือถอกเขือเทศเนาะจ้ะ ซิมน้ำเลยจ้ะ บ่เว้าหลายยายห่าง แซ่บพี่น้อง พุ้นน่ะจ้ะ หัวปลา หัวบักใหญ่หนึ่งเด้อจ้ะ นี่ถืกถืกจ้ะพี่น้องจ้า เนื้อหลายพร้อม นี่เนื้อกระพุ้งแก้มเพิ่นจ้ะ เปรี้ยว แซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อจ้ะ สุดยอด ต้มเปื่อยๆนี่มากินตาเพิ่นจ้ะ บางคนบ่มักก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ แต่สำหรับสาวพิกุล สาวพิกุลมักเนาะจ้ะ เพราะว่าปลาแซลมอนนี่เป็นทุกส่วนของปลาแซลมอนเหมือนจะอร่อยหมดเลย โอ้ย หอนๆพี่น้อง สุดยอด หอมตาปลาแซลมอนจ้ะ หัวหนึ่งก็ใหญ่เติบเด้อพี่น้อง เบิ่งจ้ะ เห็นแต่กระดูกอ่อนเพิ่นนี่คือกระดูกอ่อนเนาะจ้ะ อร่อยมาก มีแฮง หนาวๆแล้วมากินแบบว่าร้อนๆอย่างนี้เนาะค่ะ สุดยอดแล้วแกเอ้ย อันนี้คือกระดูกอ่อนปลาแซลมอนเด้อจ้ะเนี่ย กรอบ เติมบักนาวลงไปพี่น้อง กระดูกอ่อนปลาแซลมอนจ้ะ แซ่บมาก สุดยอดพี่น้องแห้งตะหม่องมันๆเพิ่นจังซี่อร่อยมาก จังซี่จ้ะ แซ่บ สุดยอด ว่าสิคายออก กระดูกเพิ่นแบบเป็นกระดูกอ่อนหมดเนาะจ้ะ แซ่บแซ่บแซ่บ ต้มเปื่อยคักเนาะจ้ะนี่มึง เนื้อเน้นๆกับน้ำซุปเปรี้ยวๆ ว้าว เอาพี่น้องเดี๋ยวสาวพิกุลสิกินให้เมืองอีกจะคำ กินไปย่างไป เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิเบื่อเนาะจ้ะพุ่นหัวปลาแซลมอนพี่น้อง เอากินคำสุดท้ายจ้ะย่านพ่อแม่พี่น้องเบื่อสาวพิกุล เอาให้พ่อแม่พี่น้องชมพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะอุ้ยปลาแซลมอนสุดยอด พุ่นผัก พุ่นเนื้อปลา อ้าปากคำใหญ่ๆบัดนี้ แซ่บ เอาว่าคำสุดท้ายก็ไปดิบอีกแล้ว เอา สุดท้ายอีหลีจ้ะบัดนี้ จ้าพี่น้องจ้าจังไดคลิปนี้สาวพิกุลก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อคันอยากกินก็ไปหาซื้อมาเฮ็ดกินนะพี่น้องราคาถูกมากแล้วก็อร่อยมากด้วยเนาะค่ะจังไดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ